วันนี้จะเกเรไหมเนี่ยฮะ ไอตัวเกเรเนี่ย วันนี้จะเกเรไหมเนี่ยฮะ วันนี้จะเกเรไหมเนี่ย เกเรไหมเนี่ยฮะ ไปแบทพาน้องบินไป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 
เฮ้ยมันหัว
เงียวไม่ไป อุโบ เอาแล้วตัวเกเรเอาแล้ว โอ้โหแล้วคู่นี้ด้วยมึงคู่หลุดเลยเนี่ย อุโบมอย่าไปตามมันนะมึงต้องนำมันนะ อุโบ มึงอย่าไปตามมันนะมึงแม่งเกเร ใจเย็นใจเย็นลูกมาแล้วมาแล้วมาเวลนั่นไงกูบอกแล้วไอ้ห่านี่ไว้เร็ว เร็วเร็วเร็ว เวลเวลอย่าดื้อ เกเรมึงอะ เกเรสุดๆเลย
สูงวิสัยเลย